มีเวลาอีก สิบเจ็ด วันนะผมกว่าตู้โรเจอร์กับตู้ยามาโตะเนี่ยจะออกไปนะครับผมซึ่งตัวที่จะมาต่อจากตู้นี้เนี่ยแน่นอนเลยว่าต้องเป็น อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปของเกม One Piece Bounty Rush แน่นอนเลยนะฮะแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยตัวเกมน่าจะฉลองครบรอบ สาม ปีพอดีเลยนะครับผมก็เท่าที่ทุกคนคาดเดากันเลยฮะว่าไคโดล่ามังกรเนี่ยต้องมาแน่นอนเลยนะผมแล้วก็มี skill อะไรหลุดออกมาแล้วนะผมโมเดลก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะฮะมันคงมาเป็น อี เอ็กซ์ ที่โกงมากๆแน่นอนเลยผมสำหรับไคโดนะผมเรื่องไคโดเนี่ยผมว่ายังไงไคโดก็ต้องมาแน่นอนนะผมในฉลองครบรอบสามปีนะผมแต่มีอีกเรื่องนึงที่เราไม่ค่อยมั่นใจนะผมว่าไอตัวที่จะมากับไคโดเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไรกันบ้างนะผมที่แน่ๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องมีสักสองตัวนั่นเองนะผมคือมากสุดแล้วนะไม่เคยเห็นมากกว่านี้แล้วนะผมคือสมมุติถ้ามาอีกสักสามตัวเนี่ยก็คือรวมๆกับไคโดแล้วเป็นสี่ตัวเนี่ยมันก็คงแบบเยอะเกินไปหรือเปล่านะผมก็น่าจะประมาณสักสองตัวเนี่ยต่ำสุดแล้วนะฮะตัวแรกเลยเนี่ยที่มีโอกาสจะมาพร้อมไคโดนั่นก็คือควีนนะผมควีนเนี่ยเคยหลุด spoil มานานมากแล้วนะผมนานมากแล้วนะผมมันก็เป็นโอกาสดีนะผมที่จะมาคู่กับไคโดนะฮะควีนเนี่ยมีพลังผลปีศาจนะผมผลริวๆนะผมโมเดลแบล็คคิโอซอรัสนั่นเองนะผมหรือไดโนเสาร์คอยาวนะฮะถ้ามาเนี่ยก็คงเป็นสายโซออนที่ค่อนข้างเก่งพอตัวเลยนะผมควรมาเป็น legend มากๆเลยนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งที่แบบหลุดมานานแล้วเหมือนกันนะผมหลุดมาพร้อมควีนเลยนะฮะนั่นก็คือแจ็คนั่นเองนะผมผลปีศาจของแจ็คเนี่ยก็เป็นสายโซออนเหมือนกันนะผมโดยการแปลงร่างเป็นแมมมอสนั่นเองนะผมเอาจริงๆถ้ามันมาแค่แจ็คควีนแล้วก็ไคโดเนี่ยแสดงว่าเราจะมีสายโซออนทั้งสามตัวที่จะเข้ามาใหม่ในเกม One Piece Bounty Rush นั่นเองนะผมแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสงสัยนะผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะผมนั่นก็คือเรื่องของคิงนั่นเองนะฮะดูเหมือนว่าคิงเนี่ยจะไม่มีข้อมูลหลุด spoil มาเลยนะผมว่าแบบโมเดลเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมี skill อะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะผมหลุดออกมาแค่แจ็คกับควีนแค่นั้นเองนะผมส่วนคิงเนี่ยไม่มีเลยนะฮะก็ค่อนข้างน่าสงสัยนะผมว่าไอ้ครบรอบสามปีเนี่ยมันจะมาครบไหมนะผมแจ็คคิงควีนแล้วก็ไคโดเนี่ยหรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะมาเป็นคิงแล้วก็ควีนแล้วก็ไคโดก็ได้ผมส่วนแจ็คเนี่ยก็เอามาเป็นตู้ legend เดือนหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะผมหรือว่าอาจจะมาเป็นไคโดแล้วก็แจ็คแล้วก็ควีนนะผมส่วนเดือนหน้าก็เป็น legend คิงนะผมมาแค่ตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะฮะแต่สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นจริงๆเลยก็คือมาเป็นไคโดแล้วก็แจ็คคิงควีนเลยทีเดียวดีกว่าผมครบรอบสามปีทั้งทีนะผมสามดารานำของไคโดเนี่ยยังก็ต้องมาพร้อมกันดิฮะแล้วก็จากที่ผมเคยเปิดโหวตไปนะผมว่าทุกคนคิดว่าคิงจะมาไหมนะผมส่วนมากเนี่ยมีคนโหวตว่าคิงจะมาแบบเยอะมากๆเลยนะผมค่อนข้างจะมั่นใจกันเลยทีเดียวเลยนะฮะก็เราก็ได้แต่หวังว่าคิงเนี่ยจะมาพร้อมกับเพื่อนๆนะผมอย่างแจ็คควีนแล้วก็หัวหน้าอย่างไคโดนั่นเองนะผมถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยจะมีตัว legend มาใหม่สามตัวนะผมแล้วก็ตัว เอ็กซ์ มาใหม่อีกหนึ่งตัวนั่นเองนะผมใน ตอนปลายๆเดือนมกรานี้นั่นเองนะฮะก็คนที่มีเพชรเยอะๆเนี่ยค่อนข้างจะตื่นเต้นน่าดูเลยนะผมส่วนคนมีเพชรน้อยๆเนี่ยก็คงต้องปล่อยวางไปนะผมดองเพชรรออ่า สามจุดห้า ปีดีกว่านะครับผมโอเคครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ